ทางด้านของสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการมีการจัดการแข่งขันจักรยานขาไถเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 คัดเลือกตัวแทนจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศครับ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานขาไถหรือ Balance Bike เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ สนามกีฬาโรงเรียนมัธยมแพร่กษาวิเทศศึกษา จังหวัดสมุทรปราการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กปฐมวัยได้ออกกำลังกายเพื่อพัฒนาการที่สมวัยรอบด้านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่สัมผัสวิถีชีวิตชุมชนท้องถิ่นกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดรายได้ในระดับครัวเรือนและชุมชนโดยกำหนดการแข่งขันจำนวน 8 รุ่นมีตัวแทนนักกีฬาโรงเรียนที่จัดการศึกษาระดับปฐมวัยและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมัครเข้าร่วมการแข่งขันรวมจำนวนทั้งสิ้น 314 รายโดยนักกีฬาผู้ชนะเลิศลำดับที่ 1 ของแต่ละรุ่นจะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดสมุทรปราการเพื่อไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไปครับ